สวัสดีครับ มาอยู่กับผมในแมลงสาบสปอย บอกเล่าถึงเรื่องลึกลับของครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งย้ายบ้าน แต่กลับเจอเรื่องราวสุดสยองที่ไม่ชอบมาพากล จนพวกเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของครอบครัว และคำตอบที่ได้คือการแฝงตัวของปีศาจด้วยการเปลี่ยนหน้า สิ่งเดียวที่พวกเขาคิดได้คือพักจุงชู ผู้เป็นน้องชาย ปัจจุบันเป็นบาทหลวง ในหนังเรื่องปีศาจเปลี่ยนหน้า เปิดเรื่องมาที่มีบาทหลวงคนหนึ่งกำลังทำพิธีไล่ผี เขามีนามว่าพักจงชูศิษย์หลวงปู่เข็ม ในขณะปราบผีอยู่นั้น ผีมันก็ได้สิงร่างของเด็กสาวคนหนึ่ง ที่จงชูกำลังปราบทำให้นางผีร้ายร้องโหยหวน และแม่ของเด็กสาวที่จ้างจงชูศิษย์หลวงปู่เข็มมา ก็ตกใจเปิดประตูเข้ามา นางผีร้ายมันก็เลยใช้โอกาสนำร่างของเด็กสาวมาที่ริมหน้าต่าง เพื่อที่จะให้เด็กสาวตกลงไปที่หน้าต่าง แต่จงชูก็ช่วยเด็กสาวไม่ได้ ก่อนที่เด็กสาวจะตกลงไป นางผีร้ายมันก็ได้บอกกับจงชูว่ามันจะกลับมา และสับครอบครัวของเขาเป็นชิ้นๆและให้พวกหนูกัดกิน และนางผีร้ายมันก็เลยออกจากร่างทำให้เด็กสาวตกลงมาตายทำให้เขาไม่กล้าไปปราบผีอีกเลย เพราะทำให้คนตาย ต่อมาครอบครัวของจงชูได้ย้ายบ้านไปที่ต่างประเทศ เพราะสาเหตุที่จงชูทำคนตาย ต่อมาขณะที่ครอบครัวของจงชูบาทหลวงศิษย์หลวงปู่เข็ม ก็รู้สึกแปลกๆ ได้ยินเสียงเพื่อนบ้าน เสียงดังก๊อกๆแก๊กๆ จนพวกเขานอนไม่หลับ ตัดฉากมาที่จงชู หลวงพ่อได้มาหาเขาในขณะที่ทำสวน เพราะเขาจะสึก เพราะเขาไม่กล้าเป็นบาทหลวง เพราะทำให้เด็กสาวตาย แต่หลวงพ่อไม่ให้สึก มาที่ครอบครัวของเขาได้มาเห็นสุนัขตายด้วยการผูกคอตายที่ริมหน้าต่าง น้องสาวคนเล็กก็ได้สลบไป และได้ส่งโรงพยาบาล และพ่อผู้เป็นพี่ชายของจงชูก็ได้ขี่รถกลับบ้าน แต่รถเพื่อนบ้านก็ได้มาขวางทางเข้าบ้านของเขาไว้ และเขาก็เข้าไปห้องของเพื่อนบ้าน เพื่อไปเจรจา และบ้านหลังนี้ก็ส่งกลิ่นเหม็น และมีศพสัตว์เต็มไปหมด ในขณะเขากลับมานอน เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากบ้านหลังนั้น จนทำให้ครอบครัวของเขานอนไม่หลับในคืนนั้น ซองดงอิวผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้โทรแจ้งตำรวจ และขออนุญาตตรวจค้นกับคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น พอเขาเข้าไปก็ไม่เจออะไร และศพสัตว์ที่เขาเห็นก็หายไปหมด ตัดฉากมาที่จงชูศิษย์หลวงปู่เข็ม นางผีร้ายก็ได้มาหลอกหลอนเขาทำให้เขามีภาพหลอนที่เขาทำเด็กสาวตาย และเลือดหยดทั่วห้อง นางผีร้ายก็หัวเราะด้วยความสะใจโคตรอมตะ ในคืนนั้นครอบครัวของเขา นางผีร้ายก็ได้แปลงกายมาเป็นซองดงฮิวผู้เป็นพ่อ และทำหน้าหื่นใส่ลูกสาว จึงทำให้ลูกสาวของเขากลัว พอรุ่งเช้ามา ครอบครัวของเขาก็แปลกๆ เพราะนางผีร้ายทำให้ครอบครัวของเขาเริ่มเข้าใจผิด และเริ่มฆ่าห้ำหั่นกันเอง โดยที่พวกเขาไม่ได้ทำอะไร และไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำในขณะที่รับประทานข้าว ในขณะนั้นจุงชูได้มาหาหลวงพ่อ และว่าจะขออาสาไปทำงานที่ต่างประเทศ และแม่ของเด็กสาวก็ได้ฝากหลวงพ่อมาบอกว่า ที่จุงชูช่วยลูกสาวเขาไม่ได้ และทำให้ลูกสาวเขาตาย ก็ได้มาขอโทษจุงชู และบอกว่าให้ลืมเรื่องเหล่านั้นไปซะ จุงชูไม่ได้เป็นคนผิด กลับมาที่ต่างประเทศ ครอบครัวของเขาก็ได้มานั่งพูดคุยกัน ซงโดฮิวผู้เป็นสามีก็เลยถามว่าเมื่อเช้าทำไมไปตะโกนใส่ลูกแบบนั้น ภรรยาเขาก็เลยบอกว่า เขาไปทำอะไร หมายความว่าอย่างไง ภรรยาเขาก็เลยบอกว่า เมื่อเช้าเขาไปหาเพื่อนมาไม่ได้อยู่ที่บ้าน ซงดงฮิวก็เลยคิดว่าแปลกๆ แล้วเมื่อเช้านั่นใคร ในขณะที่พี่สาวคนโตกำลังอาบน้ำอยู่นั้น นางผีร้ายมันก็ได้ปลอมตัวมาเป็นน้องสาวของเขา และใส่ร้ายให้ครอบครัวผิดกันเอง พอกลับมาที่ห้อง พี่สาวก็ได้ถามน้องสาวว่า ไปพูดอะไรในห้องน้ำ แต่น้องสาวก็บอกว่าฉันนอนอยู่แต่ในห้อง และขอร้องให้พี่สาวนอนด้วย เพราะน้องสาวเริ่มกลัว และยังบอกอีกว่าทุกคนกลายเป็นบ้ากันหมดแล้ว ในขณะที่คุยกัน นางผีร้ายก็ได้แปลงหน้ามาเป็นพ่อของเขา และก็ได้เปิดประตูเข้ามา และชักมีดออกมาจะแทงเขาทั้งสอง แต่ทั้งสองได้วิ่งหนีหลบออกไปข้างนอก อยู่ดีๆ นางผีร้ายก็โผล่ตรงหน้ามา และสะบัดพี่สาวคนโตจนสลบ ในขณะที่น้องสาวกำลังหลบนางผีร้ายร่างพ่อ นางผีร้ายร่างพ่อก็ได้หยิบค้อนออกมา ตามหาตัวน้องสาว แต่พี่สาวก็ได้ฟื้นขึ้นมาพอดี และนางผีร้ายก็เปลี่ยนเป้าเล็งไปหาพี่สาว แต่น้องสาวก็โผล่ออกมาและเอาไม้ทุบหัวนางผีร้าย แต่นางผีร้ายก็โกรธจัด และซองโดฮิวผู้เป็นพ่อตัวจริงก็โผล่มา นางผีร้ายก็เดินหลบหนีไป แต่ทิ้งค้อนไว้ แต่ตัวจริงก็โผล่มา ก็ทำให้เขาทั้งสองนั้นหวาดกลัวจนตัวสั่น ซองโดฮิวผู้เป็นพ่อตัวจริงก็เลยถามว่าเป็นอะไรกัน แต่นางผีร้ายมันยังไม่พอ มันยังไปสลับหน้าผู้เป็นแม่ และมาไล่ฆ่าห้ำหั่นกันเอง ตีเสร็จแล้วและกลับไปที่ห้อง เดินเหยียบแก้วอีกต่างหาก และแม่ตัวจริงก็ได้โผล่มา เกิดอะไรขึ้น โดยที่พวกเขาก็งง และหวาดกลัวกันเอง พอเปิดเข้าไปตรงประตูที่นางผีร้ายเดินเข้าไป ก็ไม่พบเจออะไร มีแต่ห้องที่ว่างเปล่า วันต่อมา พี่สาวคนโตและครอบครัวได้โทรหาจงชู ผู้เป็นน้า และบอกกับเขาว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่บ้านของเขา และเล่าเรื่องทุกอย่างให้จงชูฟัง แต่จงชูก็ปฏิเสธที่จะมาหาเขา ในขณะที่จงชูนั่งคิดอยู่นาน เขาก็ตัดสินใจเดินทางไปหาครอบครัวของเขา เมื่อได้พบกับครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขาก็ได้ เล่าเรื่องทุกอย่างให้จงชูฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในขณะที่จงชูเดินออกมาข้างนอก เขาก็รับรู้ได้ทันทีว่ามีผีร้ายอยู่แถวนี้ เขาก็เลยเปิดประตูเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านที่เคยส่งเสียงดัง และทำให้ครอบครัวของเขานอนไม่หลับ ภายในบ้านมีไม้กางเขนเต็มไปหมด และมีกลิ่นศพเน่าเหม็น และเขาก็คิดถึงเรื่องเก่าๆ ที่นางปีศาจร้ายมันพูดว่าจะสับครอบครัวของเขาเป็นชิ้นๆ และให้พวกหนูกัดกิน และเขาก็ได้เนรมิตเห็นภาพก่อนที่คนในบ้านหลังนี้จะตาย ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงตาย ตัดฉากมาในขณะที่ครอบครัวของเขานอนรวมตัวกัน น้องชายคนเล็กของเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาปวดฉี่ ในขณะที่คนเล็กเข้าไปฉี่ นางผีร้ายมันก็ไม่รอช้า มันก็ได้แปลงกายเป็นน้องชายคนเล็ก และทำเป็นหลอกล่อว่าจะฆ่าในขณะที่นอนหลับ พอรุ่งเช้าจุงชูผู้เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เข็ม ก็ไม่รอช้าเขาได้โทรหาหลวงปู่เข็ม ผู้เป็นหลวงพ่อใหญ่ และบอกทุกอย่างให้กับหลวงปู่เข็ม เพื่อจะให้หลวงปู่เข็มมาปราบนางผีร้ายตนนี้ ในขณะนั้นเหล่าหลวงพ่อบรรดาหลวงปู่เข็มทั้งหลาย ก็ได้ประชุมกันว่านางผีร้ายตัวนี้มันคือผีอะไร ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ เปลี่ยนหน้าได้ บางหลวงพ่อก็ว่ามันเป็นซาตาน และทำให้คนอื่นห้ำหั่นกันเอง แต่หลวงปู่เข็มก็ไม่รอช้า จะขออาสาเดินทางไปปราบผีตนนี้ด้วยตนเอง ในขณะนั้นจูชูและครอบครัวของเขากำลังรวมตัวนั่งคุยกัน เรื่องเมื่อคืนที่เขาแอบติดกล้องไว้ และจงชูก็เลยบอกว่าเมื่อคืนมันเข้าน้องชาย แต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป ในวันนั้นจงชูได้พาพี่ชายออกมาข้างนอก และบอกกับพี่ชายว่า ลูกสาวคนโตคือเป้าหมายของนางผีร้าย ฉันแอบเอาน้ำมนต์เติมลงไปในน้ำดื่ม แต่ลูกสาวคนโตเขาไม่ยอมกิน เพราะมันรู้ว่าเป็นน้ำมนต์ และให้จับลูกสาวคนโตเขาเอาไว้ เพราะเขาจะไปรับหลวงปู่เข็มที่สนามบินจะรีบไปและรีบมา ในขณะที่หลวงปู่เข็มมาถึง จุงชูก็ได้มารับ และหลวงปู่ก็เลยบอกว่าใครบอกให้มารับ เขาไม่ได้บอกให้มา ชูก็เลยคิดว่าโดนนางผีร้ายหลอกแล้ว เหลี่ยมโคตรเยอะนางผี แต่จุงชูก็ไม่รอช้า เลยรีบขี่รถกลับไปที่บ้านของครอบครัวของเขาทันที ในขณะนั้นที่บ้านของครอบครัวของเขา ผู้เป็นน้องสาวก็ได้เดินออกมาจากกลุ่มครอบครัวคนเดียว นางผีร้ายมันก็ไม่รอช้า มันได้ลากตัวของน้องสาวของเขาไปที่เตาเผา และเผาเขาทั้งเป็น โคตรดุ ในขณะที่จงชูและหลวงปู่เข็มกำลังเดินทางกลับไปที่บ้านนั้น นางผีร้ายก็ได้ส่งฝูงอีกามาทำให้รถของเขา พวกเขาเสียหลัก และกลิ้งตกลงเหวไป ตัดฉากมาที่ครอบครัวของเขาที่จงชูบอกว่าลูกสาวคนโตของเขากำลังโดนนางผีร้ายจ้องเล่น แต่ลูกสาวคนโตของเขาก็ขอออกไปข้างนอก ซองดงฮิวผู้เป็นพ่อนั้น ก็นึกถึงคำที่จงชูบอกว่าห้ามให้มันออกไปข้างนอกอย่างเด็ดขาด เพราะมันจะรู้ตัว ตัดฉากมาที่รถกลิ้งตกเหวก็เป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ จงชูได้ฟื้นขึ้นมา แต่กลับปลุกหลวงปู่เข็มไม่ตื่น และภาพก็มาที่ครอบครัวของเขา เขาได้จับมัดลูกสาวของเขา และบอกกับภรรยาว่านี่ไม่ใช่ลูกสาวของเขา มันคือปีศาจ จงชูศิษย์หลวงปู่เข็มได้บอกมาอย่างนั้น ต่อมาจงชูได้กลับมา แต่มันไม่ใช่จงชูตัวจริง มันคือนางผีร้ายที่ปลอมตัวมาเป็นจงชู และใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกทุกคนในครอบครัว และยังบอกอีกว่าให้เลื่อนพิธีไล่ผี เพราะพวกเขาเจออุบัติเหตุระหว่างทาง ทำให้หลวงปู่เข็มและเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายแหล่ตายกันหมด เหลือแต่เขาที่มีชีวิตรอด ซองดงฮิวที่เชื่อนั้นก็ได้บอกให้จุงชูตัวปลอมที่เป็นนางผีร้ายนั้นขับไล่ผีเอง นางผีมันก็เลยใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆ และทำพิธีไล่ผีเอง การทำพิธีไล่ผีกับลูกสาวคนโตของเขา เอาไม้เขวี้ยนจนมีแต่บาดแผล และแม่ผู้สงสารลูกนั้นก็ได้มาพูดกับซองดงฮิว แต่ซองดงฮิวก็คิดว่าเป็นนางผีร้ายเข้าสิงภรรยาของเขา และเขาก็ได้ทำร้ายภรรยาตัวเองจนสลบไป แต่นางปีศาจในร่างจุงชูก็สะใจและได้หัวเราะออกมา ซองดงฮิวก็เลยบอกให้ลูกชายของเขารีบหนีไป ในขณะที่ซองดงฮิวกำลังถูกนางผีร้ายฆ่า จุงชูตัวจริงก็ได้มาพอดี และสวดมนต์ขับไล่ผีช่วยซองดงฮิวไว้ทันพอดี แต่ลูกชายคนเล็กของซองดงฮิวที่วิ่งหนีมาหลบในห้องใต้ดิน ก็ได้มาพบศพพี่สาวคนเล็กของเขาโดนเผาทั้งเป็น จากนั้นนางผีร้ายก็ได้เข้าไปสิงร่างลูกสาวคนโตของเขา และเดินลงมาในห้องใต้ดิน และบอกว่าทำไมทำกับหนูแบบนั้น และใช้เล่ห์เหลี่ยม แต่จงชูตัวจริงก็ได้จับซองดงฮิวผู้เป็นพ่อเอาไว้ และนำไม้กางเขนอันใหญ่ส่องไปที่หน้าของนางผีร้าย และสวดมนต์ไล่ผีร้ายทันที แต่จงชูก็ทำอะไรนางผีร้ายปีศาจร้ายไม่ได้ เพราะมันแข็งแกร่งเอ็กไซซินโคตรเทพของเต็ม แม่งคนละเรื่องเลยกู และมันก็ทำให้ไฟลุกไหม้ไม้กางเขนจนหมด และเข้าจู่โจมจุงชู แต่ซองโดฮิวก็ได้เอาน้ำมนต์ในขวด เทใส่หลังของนางผีร้ายทำให้มันร้องโหยหวนทรมาน จากนั้นจงชูก็ไม่รอช้า ได้เอานิ้วโป้กดไปที่หน้าผากของนางผีร้าย และสวดมนต์แต่นางผีร้ายก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมว่าเป็นหลานสาวของเขาทำให้เขาหลงกล และโดนผลักกระเด็นไป และมันก็เปลี่ยนเป้าไปหาซองดงฮิว และหวังจะฆ่าซองดงฮิว แต่จงชูที่อยู่ด้านหลังนางผีร้ายนั้น ก็ได้ถอดสร้อยไม้กางเขนออกมา จากคอของเขา และสวดมนต์กำสร้อยไม้กางเขนไว้แน่น และสวดมนต์นางผีร้ายได้ยินก็เลยปล่อยซองดงฮิวลง และเดินมาหาจุงชู จุงชูก็เลยสวดมนต์ต่อ และขอพระเจ้าว่าให้ใช้ร่างกายของเขา ขังนางผีร้ายนี้ไปพร้อมกับเขาในร่างกายของเขา หลังจากนั้นก็กลายเป็นสองดวงวิญญาณอยู่ในร่างเดียวกัน จงชูในร่างสองดวงวิญญาณนั้น ก็ได้พูดว่าให้เอาไม้กางเขน แทงไปที่ตัวของเขา ก่อนที่เขาจะคุมร่างนี้ไม่อยู่ แต่ซองดงฮิวก็ไม่กล้าทำ จุงชูก็เลยบอกให้รีบๆได้โปรดรีบฆ่าฉัน และจงชูก็ได้เดินไปหาพี่ชายของเขา ในขณะที่พี่ชายของเขา ถือไม้กางเขนอยู่นั้น เขาก็ได้จับไม้กางเขนที่อยู่ในมือของเขาแทงเขาเอง ตายไปพร้อมกับผี และหนังก็ได้จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม